วันนี้ครับรายการ Key to Success มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากทีเดียวครับ เพราะว่าแน่นอนที่สุดว่าทุกท่านนั้นทำงาน การทำงานครับคงปฏิเสธไม่ได้ที่จะสามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัวของเรา เราหวังอยู่ลึกๆครับว่าการที่เราทำงานแล้วสามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเราได้ จะสร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัวของเรา แน่นอนที่สุดว่าธุรกิจกิฟฟรีนครับสามารถสร้างความมั่งคั่งให้เกิดขึ้นได้ในการทำธุรกิจ แต่วันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าธุรกิจกิฟฟรีนนั้นนอกจากสร้างความมั่งคั่งแล้ว ยังสามารถสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นด้วย ดังนั้นรายการในวันนี้ของเราครับจะไปติดตามชมกันครับว่า มั่งคั่งอย่างมั่นคงในธุรกิจกิฟฟรีนจะทำได้อย่างไรกับท่านรองกรรมการผู้จัดการบริษัทของเราครับอาจารย์สุรศักดิ์ ศิวะนาวินเชิญรับชมได้เลยครับ
ขอต้อนรับสู่บรรยากาศอันคึกคักสำหรับวันนี้นะครับ อย่างที่บอกวันนี้คึกคักจริงๆ คนมาเยอะไหม แล้วพวกเรามากันไหม มารู้ตัวใช่ไหม รู้ตัวว่ามาทำไมครับ มาหาความรู้เอาความรู้ไปทำอะไรครับ ไปทำงานสัญญาแล้วใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วเอาความรู้เสร็จไปนอนเจอมาเยอะเลย รู้เยอะเลย แล้วก็ถึงบอกว่าความรู้ท่วมหัวบางทีเอาตัว ไม่รอด ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ความจริงแล้วนะครับ ถ้าสมมติจะทำงานให้มั่งคั่งเนี่ย มันมีสิ่งที่มากกว่าความรู้ ก็คือเรื่องของการที่ตัวเองจะต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ ในการที่จะก้าวออกไปทำงานทุกวัน จริงไหม เราค้าขายหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าวันไหนเราปิดร้านเงินก็ไม่เข้าร้านใช่ไม่ใช่ เราเปิดร้านทุกวันเงินก็เข้าร้านทุกวันใช่ไหมครับ ผมเคยเปรียบเทียบอยู่เสมอว่า บางคนมาบ่นบอกว่า โอ้โหอาจารย์หาสมาชิกวันละ3 รายแล้วจะหาได้ยังไงดูเขาบ่น ผมก็ถามว่าถ้าคุณเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวคุณอยากขายได้3 ชามไหม จริงไหม อยากได้กี่ชาม เป็นร้อยใช่ไหม แต่พอหาสมาชิกบอก3 รายจะตายแล้ว จะตายแล้ว แล้วถ้าเรารู้วิธีควบคุม ตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาถึงบอกว่า เรามักจะมีกุศโลบายในการที่จะควบคุมและดูแลคนอื่นๆ หรือวางแผนในการทำงาน แต่เรามักปราศจากกุศโลบายที่จะควบคุมตัวเอง และตัวเองนี่น่ากลัวไหม จอมเบี้ยวไหม ดื้อไหม ดื้อคนที่ดื้อที่สุดคือใคร เรานั่นแหละครับ แค่นี้หลุดตรงนี้ได้แค่นี้ก็รวยแล้วแค่นี้ก็มั่งคั่งแล้ว แต่มีคนอีกจำนวนหนึ่ง อุตส่าห์หลุดตรงนี้มาได้แล้ว แต่ทำไมยังไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้ มีไหม ตรงนี้แหละครับ เราค่อยมาเติมดูว่าอะไรเป็นอะไร อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ การเติมความรู้ในอินทรา มันแค่รู้แล้วกลับไปใช่ไหม ยังไม่ได้ย่อยใช่ไหม กินอาหารนี่มันต้องย่อย สิ่งที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ก็คือหลังจากกลับจากอินทาเนี่ยเห็นจดกันจังเลยนะจดทุกนัด <laughs> จดจริงๆพอถึงบ้านหายไปไหนวะ แต่กี้ยังอยู่นี่วะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกวันอังคาร ไม่รู้จะจดไปทำไม จดไปทำไมนะ พอจดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องเอาไปย่อย เอาไปย่อยนะครับไปย่อยอย่างไรเหรอ ไม่ว่าจะคืนนี้เกิดยังนอนไม่หลับหรือพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเช้าๆเอามาทบทวนมาคิด ว่าไอ้ที่สอนมาที่ไปเรียนมาเนี่ย ถ้ามันเกี่ยวข้องกับงานของเราเนี่ย มันเข้าอะไรกันได้บ้าง เราอาจจะได้มาทั้งหมด15ข้อแต่มันอาจจะเข้ากับเราได้เพียง2ข้อนึกออกไหม ที่เหลือเราก็ตัดทิ้งออกไปอย่าไปเอามันมาวุ่นวายอะไรมากมายแล้วก็เอา2ข้อนั่นเข้ามาสู่กระบวนการคิดว่าจะทำยังไงอะไรยังไง ถ้าเป็นภาษาทางด้านการจัดการเขาเรียกว่ามาลงรายละเอียด เราเนี่ยคิดดีเยอะเลยแต่ไม่ค่อยลงรายละเอียดจริงไหม คุณคิดเสร็จถ้าคุณปลูกบ้านสักหลังหนึ่งแล้วคุณไม่มีรายละเอียดบ้านจะเป็นบ้านไหม นะมันก็ไม่เป็นบ้านจริงไม่จริง เรามาลงรายละเอียดดูว่าไอ้ที่ไปเรียนมาได้มา2ข้อนะ มันจะต้องเอาไปใช้กับเรายังไงบ้าง แต่ยังไงก็แล้วแต่กระบวนการที่1ก็คือมาเรียนรู้กระบวนการที่2ก็กลับไปนั่งคิดต่อเพื่อจะมาลงรายละเอียดมันก็ยังไม่ได้ทำให้เกิดเนื้องานถูกไหมถูก ที่เหลือก็คืออะไรครับ ถ้าฝรั่งเขาเรียกว่า take action คือทำไมครับ เอาไปลองทำดูเอาไปลองทำดูไปลองปั๊บถึงจะรู้ว่าโอ้โหไม่ใช่ ตกใจไม่ใช่คิดแทบตายไม่ใช่ก็จะได้ไปแก้ไขใหม่ไง ความสมบูรณ์มันจะได้เกิดขึ้นหากไปลองดูปั๊บมันใช่ขึ้นมาเป็นไงครับลองต่อไหม ลองต่อกับคนอื่นๆต่อไปต่อไปต่อไป รู้ไหมว่าถ้าเราลองอย่างนี้ทุกอังคารทุกอังคาร เราลองอย่างนี้ทุกๆครั้งที่เราได้ความรู้ไป สิ่งที่พัฒนาเป็นขั้นที่3ขั้นที่3นะ ขั้นแรกคือมาเรียนใช่ไหม ขั้นที่2เอาไปคิดลงรายละเอียดใช่ไหม เสร็จแล้วขั้นที่3ลงมือทำใช่ไหม ทำเสร็จเนี่ยขั้นที่3เนี่ยการลงมือทำบ่อยๆมันได้อะไรรู้ไหม ทักษะทักษะแปลว่าอะไร ชำนาญ ทักษะแปลว่าชำนาญจริงไหม ทำกับข้าวครั้งแรกประหม่าไหม ทอดไข่ครั้งแรกเป็นไง ประหม่าไหม แต่งงานคืนแรกเป็นยังไง ประหม่าไหม หรือสลัดผ้าถุงสองที บอกพร้อม ตายแล้ววา ตายแล้ววานะ ทำให้เกิดทักษะ ทำให้เกิดทักษะ มีคนเคยมาถาม อาจารย์เอาอะไรมานั่งฝอยตั้งเยอะแยะบ่อยๆแล้วก็มีเรื่องแปลกๆมาเล่าให้ฟัง ผมมาต่อยอดจากขั้นที่3ตรงนี้ที่ทำให้เกิดทักษะ การที่เราทำงานอยู่เป็นประจำและเกิดทักษะอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมครับ เราไม่หยุดเรียนรู้ไง ยังคงไปเติมสมองอยู่เรื่อยๆหาตำรับตำรามานั่งอ่านสมัยก่อนก็ต้องลงทุนซื้อหนังสือมาอ่านแต่สมัยนี้มันง่ายมันก็สามารถเสิร์ชอินเทอร์เน็ตนะไปถามกูรู นะมันรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างมันรู้หมดนะครับ พอถามเสร็จแล้วก็มานั่งคิดต่อพอคิดต่อมาผนวกกับทักษะที่เราทำมามันกี่การพัฒนาได้มันปรับปรุงได้มันแก้ไขได้ไอ้ตรงนี้ล่ะที่เขาเรียกว่าสติปัญญา มันทำให้เกิดปัญญาไงใช่ไหม มันสูงกว่าคำว่าทักษะ เกิดสติปัญญา หากเราทำในวงการที่มันครบรอบอย่างนี้อย่างนี้ ผลลัพธ์คืออะไรครับวิธีการจะวัดว่าไอ้ที่เรียนมาเนี่ยมันเกิดผลหรือไม่เกิดผลเนี่ย ก็ดูตอนสลิปคอมมันออก เกิดโอ้โหสติปัญญาเป็นเลิศทุกสิ่งอย่างดีเลิศเลยคอมออก650หยุดทำทุกอย่างเดี๋ยวนี้ก็แสดงว่าไอ้สิ่งที่เรียนรู้มาไม่สามารถประยุกต์ไปสู่ภาคปฏิบัติได้ ผมยืนยันอยู่อย่างนะ หลักการเหตุผลหรือทฤษฎีใดๆก็แล้วแต่ที่มีอยู่ในโลก จะหาประโยชน์อะไรไม่ได้เลยถ้าเราไม่รู้จักแปลเข้าไปสู่ภาคปฏิบัติจริงไม่จริง ผมว่าวันนี้พวกเราเนี่ยรู้เยอะแต่นำลงไปปฏิบัติไม่เยอะเท่ากับที่รู้ ดังนั้นถ้าสมมติเรารู้ แล้วปฏิบัติได้ทุกอย่างอย่างที่รู้ความมั่งคั่งจะเกิดขึ้น จริงไม่จริง จงใช้ความมั่งคั่งเป็นเครื่องมือเป็นตัวชี้วัดว่าเรานั้นรู้แล้ว แค่รู้แล้วเฉยแล้วกลับไปอย่ารู้ดีกว่า รู้เสร็จแปลงเป็นสตุ้งสตังได้รู้เสร็จคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นได้รู้เสร็จสายงานเข้มแข็งขยันได้นี่เขาเรียกว่ารู้ แค่นี้ความมั่งคั่งก็จะเกิดขึ้นแล้ว แล้วทำไมต้องมีมั่นคงอ่ะ ใครตอบได้ ก็มั่งคั่งแล้วอ่ะ ทำไมต้องมั่นคงล่ะ Giffarine ไม่มั่นคงหรือไง ใช่เปล่า ก็ไม่ใช่ Giffarine ก็โตเรื่อยๆมีแต่เราได้ตายไป ดังนั้นพอมาถึงเรื่องความมั่นคง มันย้อนกลับมาหาใครอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวเรา มันย้อนกลับมาหาตัวเราอีกทีหนึ่ง เพราะบางทีคนเราพอสมมุติว่ามันได้นู่นได้นี่ได้มาเพลินบ้างละ ความขี้เกียจเริ่มเข้ามาครอบงำบ้างละ จริงไหม ผมเคยเขียนไว้ในบทความตอนหนึ่งในหนังสือที่ผมเขียนไว้ตอนเล่มแรกๆผมใช้ชื่อหนังสือตอนนั้นว่า วันเมื่อฉันหลงตัวเอง คือวันเมื่อฉันหลงตัวเองผมหลงตัวเองจริงๆวันนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่ง ผมเป็นนักขายประเภทก็ขี้โม้นะ คือจับปั๊บขายได้จับดับขายได้ พอมันทำได้มากๆเข้ามากๆเข้ามันก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยติดธุระ ลองโทรไปแล้วกันรายนี้ผมก็ใช้โทรศัพท์โทรไปสวัสดีครับครับเอ๊ะพอโทรไปแล้วขายได้ด้วยเหมือนกันแฮะ พรุ่งนี้ก็เลยโทรเพิ่มขึ้น แล้ววันต่อมาก็โทรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น วันดีคืนดีไม่ออกไปหาใครเลย ในที่สุด รักแท้ก็แพ้ใกล้ชิด ในขณะที่ผมเอาแต่โทรศัพท์ แต่คู่แข่งผมเข้าไปพบเข้าไปพบเข้าไปพบจริงไหม โอกาสที่เขาขายได้มีไหม พอผมโทรไปหาลูกค้ารายเดิมผมถูกปฏิเสธ ซื้อแล้วบ้างละยังไม่เอาบ้างละ ผมโทษเขาหรือโทษตัวเอง ฮะ แม่โทษตัวเองก็ดีสิ ผมก็โทษเขาไม่รักดี อุตส่าห์เอาของดีๆมาให้ไม่รู้จักรับเนี่ยเห็นไหมผมไม่เคยโทษตัวเองเลย ผมก็โทษทุกๆคนที่ไม่ยอมซื้อสินค้าผมหลงตัวเองเหมือนกับพวกเราบางคนเนี่ยขยายงานไม่ได้โทษ downline ไม่เคยโทษตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไงเลย พอผมโทษเขามากๆเข้าวันดีคืนดีปั๊บผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นพอหลายเดือนผ่านไป เมื่อยอดตกอะไรตกตาม เงินคอมมิชชั่นก็ตกตาม พอตกมาปั๊บก็ยังโชคดีนะ ยังโชคดีที่มีสติ พอวันหนึ่งก็มานั่งทบทวนดูว่าเรามัวแต่โทษคนอื่นอยู่นี่ไง ลองหันกลับมาโทษตัวเองบ้างดูสิ พอหลังจากโทษตัวเองปั๊บถึงได้เห็นปัญหาว่าอ๋อเราหลงตัวเองนั่นเอง เคยหลงไหม เคยไหม เคยไหมน่าเคยจำไว้นะทุกครั้งที่เอานิ้วชี้ใคร แกอย่างนั้นแกอย่างนี้แกอย่างนั้น นิ้วหนึ่งชี้เขา นิ้วโป้งชี้เทวดา มันด่าหมดเทวดาก็ด่าแต่อีก3นิ้วชี้ใคร มึงนั่นล่ะ ถ้าจำตรงนี้ไว้เสมอนะครับโอกาสที่เราที่จะ อยากจะบอกโอกาสที่เราจะผิดพลาดก็จะน้อยลงไม่ใช่ไม่ผิดเลยนะมนุษย์มันก็มีผิดพลาดบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ธุรกิจ Giffarine ครับถูกพิสูจน์มาตลอดระยะเวลา 16 ปีว่าสามารถสร้างความมั่งคั่งให้เกิดขึ้นได้ ผมมั่นใจครับว่าแน่นอนว่าความมั่งคั่งเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ยังคงมีความมั่นคงอยู่ด้วย เพราะธุรกิจนี้ท่านคือเจ้าของกิจการ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับ แล้วมาติดตามชมกันต่อกับ Key to Success ครับ